สำหรับน้องๆที่อายุมากกว่า สิบเอ็ด ปี จะมีวิธีการแปรงอีกแบบหนึ่งนะคะ เริ่มจากนำแปรงมาแตะที่ฟัน ถ้าเป็นฟันบน ให้น้องๆเอียงแปรงขึ้น สี่สิบห้า องศา แล้วถูสั้นๆ นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วปัดลง ถ้าเป็นฟันล่าง ก็นำแปรงมาแตะที่ฟัน แล้วเอียงแปรงลง สี่สิบห้า องศา ถูสั้นๆ นับ หนึ่งถึงสิบ เช่นกัน แล้วปัดขึ้น จำเอาไว้นะคะ แปรงบนเอียงขึ้น ถูแล้วปัดลง แปรงล่างเอียงลง ถูแล้วปัดขึ้นค่ะ คราวนี้เรามาเริ่มแปรงกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากฟันบนก่อน โดยเริ่มแปรงจากด้านนอกทางขวาในสุด เอ้า วางแปรงเอียงขึ้น ถู นับ หนึ่งถึงสิบ ปัดลง แล้วเลื่อนมาข้างหน้า วางแปรง เอียงขึ้น ถู นับ หนึ่งถึงสิบ ปัดลง เลื่อนมาข้างหน้า ทำแบบนี้ซ้ำเรื่อยๆ จนถึงด้านซ้ายข้างในสุดเลย มาต่อด้วยแปรงด้านในของฟันบนกันนะคะ เริ่มจากทางขวาด้านในสุด วางแปรง แตะฟันเอียงขึ้น สี่สิบห้า องศา ถู นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วปัดลง แล้วเลื่อนมาข้างหน้า ทำแบบเดิม ซ้ำจนมาถึงฟันหน้า ในฟันหน้า แปรงของเราจะไปถูโดนฟันไม่ได้ ถ้าวางแปรงแนวนี้ ดังนั้น น้องๆต้องเปลี่ยนมาตั้งแปรงแบบนี้ แล้วแตะแปรงที่ด้านในของฟัน ถู นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วเลื่อนมาทำทีละซี่ ทีละซี่ จนครบฟันหน้า ต่อมาฟันหลัง ด้านซ้ายน้องๆก็กลับมาแปรงแบบเดิม จนถึงข้างในสุด ทีนี้เรามาแปรงด้านบดเคี้ยวกันต่อนะคะ ให้วางแปรงถูด้านบดเคี้ยว นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วถูต่อมาเรื่อยๆ แบบนี้เลย จนครบทั้งด้านซ้ายและด้านขวา เสร็จแล้วต้องแปรงฟันล่างกันต่อ เริ่มจากด้านนอกก่อน เราจะแปรงทางขวาก่อน ให้น้องๆวางแปรงไปที่ด้านขวาในสุดแบบนี้ แล้วเอียงแปรงลง สี่สิบห้า องศา ถูสั้นๆ นับ หนึ่งถึงสิบ เสร็จแล้วให้ปัดแปรงขึ้น แล้วก็เลื่อนมาข้างหน้า ถูแบบเดิม ทำไปเรื่อยๆ จนถึงด้านซ้ายข้างในสุด โอเค เรามาแปรงด้านลิ้นของฟันล่างกันต่อ เริ่มจากด้านขวาในสุด วางแปรง เอียงลง สี่สิบห้า องศา ถู นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วปัดขึ้น แปรงมาข้างหน้า แบบเดิม เรื่อยๆ จนถึงฟันหน้าล่าง เช่นเดียวกับฟันบนค่ะ การวางแปรงแบบฟันหลัง จะถูฟันหน้าไม่สะอาด จึงต้องตั้งแปรงลงแบบนี้ แล้วแตะขนแปรงที่ด้านในฟันหน้าล่าง ถูนับ หนึ่งถึงสิบ แล้วปัดออก ทำแบบนี้ทีละซี่ ทีละซี่ จนถึงฟันหลังด้านซ้าย ก็ให้เปลี่ยนมาวางแปรงแนวนอนแบบเดิม แปรงไปจนถึงด้านซ้ายในสุด แล้วก็มาแปรงด้านบดเคี้ยวต่อ ถูสั้นๆ จากข้างในสุด นับ หนึ่งถึงสิบ มาข้างหน้าเรื่อยๆ ทั้งซ้ายและขวา เรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมแปรงลิ้นด้วยนะคะ ให้วางแปรงขวางที่ลิ้นแบบนี้ แล้วกวาดออกมานอกปาก สิบ ครั้ง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ฟันจะได้สะอาดกันทุกคนเลย